สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับไอ้ฝ้าย Channel นะคะวันนี้ที่แต่งตัวแบบนี้ทุกคนรู้ไหมคะฝ้ายจะไปทำอะไร พิมพ์มาค่ะว่าไปทำอะไร พิมพ์มายังคะ ดูอยู่จังหวัดอะไรพิมพ์มาด้วยนะคะ ฝ้ายจะไป หย่อนปลาไหล อา หย่อนปลาไหล ไส้เดือนค่ะทุกคนแต่มีวิธีมาก็คือใช้น้ำแฟบกับน้ำผสมกันแล้วก็หย่อนลงไปที่รูดูดิไส้เดือนจะขึ้นมาไหม ดูดิมันจะขึ้นมาไหม โอเคทุกคน ไร้วี่แววเดี๋ยวเราขุดดีกว่า ไส้เดือน โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันตอนใส่เลยอันนี้ก็จะเป็นที่ใส่เหยื่อนะคะนี่ที่ดักนั่นนั่นเองนี่ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นด้ายมัดกับปากขวดนะคะนี่แล้วก็ใส่ไส้เดือนไปค่ะและอันนี้ก็เป็นที่แหย่งเหยื่อไปเดี๋ยวเราไปดูตอนดักกันเลยค่ะ และเราก็ถึงที่หมายกันแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะหารูเนี่ยรูตามเนี้ยค่ะ เราจะมาดูขั้นตอนการใส่เบ็ดกันนะคะเนี่ย เราก็จะใช้เกี่ยวนะคะโอเคค่ะเราได้เราเราใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วเราไปใส่รูเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะรอเลาะกันเลยนะประมาณสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็ทิ้งไว้หลายชั่วโมงแล้วทุกคนแล้วก็จะมาเลาะกันดูดิว่าจะได้หรือไม่เราทิ้งไว้หลายอันนะทิ้งไว้หลายประมาณห้าสิบอันประมาณสิบอัน หมายแรกนะคะไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่าเชือกไม่ตึงนะถ้าได้เชือกจะตึงนะดูหมายสองหมายสอง เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน อันนี้น่าจะได้นะเพราะว่าเชือกตึงเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตึงว่ะ โอ้โห ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวไปดูหมายต่อไปทุกคน ฝั่งนู้นประมาณฝั่งนู้นประมาณห้าหกอันไม่ตึงเลยตึงอันนี้ตึง อุ้ย
มาปะมาปะ
ไม่มา ไม่ได้ทุกคนหลังจากที่เราไปเลาะที่ตรงนู้นมานะไม่ได้สักตัวเรามาที่ใหม่โอเคนี่ทุกคนตึงเปี้ยตึงเปี้ย โอ้โห ดีดลูกตา หมานะครับ มันหมานะครับ เดี๋ยวเราใส่กระมองไว้ก่อนเลย อันนี้ทุกคนยังไม่กินยังไม่กินยังไม่กิน โอ้โหได้วะ
ได้ปะ
ได้วะ ไม่ได้ ไม่ได้ครับทุกคนคาดว่าจะได้เพราะเชือกมันตึงลงไปในรู เฮ้ย
ได้ปะได้ปะ
ไม่รู้ดิ
มันดึงปะล่ะ
ไม่ได้ ไปแล้ว
มันหลุดมันหลุดนะครับ
โอเคทุกคนก็ได้ไป หนึ่งตัวเบาๆ นี่ ก็พอแกง เพราะว่ามีของเก่าอยู่ด้วยเดี๋ยวเราก็หาใหม่เรื่อยๆเนาะ สำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฝ้ายด้วยนะคะบ๊ายบาย